เวลาเรามีข่าวนะบางคนไปฉีดวัคซีนแล้วอย่างเงี้ยไม่มีอาการบางคนบอกเฮ้ยพยาบาลหมอ ฉีดน้ำเกลือให้ป่ะ ฉีดน้ำเกลือให้เปล่าเนี่ยไม่เห็นมีอาการคือเราก็พูดกันเล่นนะว่าฉีดน้ำเกลือหรือเปล่าแต่
อืม อา
มันมีจริงแล้วค่ะฉีดน้ำเกลือให้จริงๆค่ะที่เยอรมันค่ะ
เหรอ
ไม่ใช่ประเทศไทยนะไม่ใช่ประเทศไทย <laughs>
อ้าว อ้าวแล้วทำไมเขาไปฉีดน้ำเกลืองี้ไม่โดนฟ้องเหรอเนี่ย
นั่นไงนั่นไงนะคะอันเนี้ยรายงานมาจากสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของศูนย์ฉีดวัคซีนทางตอนเหนือของเยอรมันนั้นเรียกร้องให้ประชาชนเกือบ 9,000 คน กลับมารับวัคซีนโควิดเพิ่มอีก1โดสหลังจากตรวจพบว่าพยาบาลกาชาดของศูนย์ฉีดวัคซีนอาจจะฉีดน้ำเกลือ ให้กับผู้ที่เข้ารับวัคซีนแทนที่จะเป็นวัคซีนไฟเซอร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดฉีดวัคซีนในเขตฟริสลันทางตอนเหนือของเยอรมนีนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเรียกร้องให้ประชาชนที่เคยเข้ามารับวัคซีนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่ผ่านมาหนูตั้งแต่มีนาเมษาแล้วนะ บอกว่าให้กลับมารับวัคซีนอีกครั้ง เพราะตำรวจเพิ่งจะได้รับเบาะแสว่ามีพยาบาลของศูนย์ฉีดวัคซีนแห่งนี้ได้สลับเอาน้ำเกลือมาฉีดให้ประชาชนแทนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
อ
รอยเตอืร์รายงานต่อไปด้วยค่ะว่าถึงแม้น้ำเกลือจะไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่คนส่วนใหญ่ที่เข้ามารับวัคซีนก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุเพราะว่ารับวัคซีนในช่วงมีนาเมษาใช่ป่ะช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะให้ผู้สูงอายุมารับก่อนเนี่ยก็เสี่ยงถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุรับวัคซีนไปแล้วเนี่ยเสี่ยงที่จะติดเชื้อป่วยหนักหรือเสียชีวิตได้ง่ายนั่นเองค่ะ
ม อืม เรื่องนี้ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับชื่อคุณปีเตอร์เบียร์แหมสมแล้วอยู่เมืองเบียร์เยอรมัน เอาเป็นว่าเขาบอกแบบนี้ฮะ
<chuckles>
เบื้องต้นยังไม่ทราบแรงจูงใจของพยาบาลคนนี้ว่าทำไมเธอถึงทำไปอย่างนั้น แต่เมื่อสืบสวนลึกลงไปก็ไปพบว่าเธอมักจะโพสต์วิจารณ์การรับมือโควิดของรัฐบาลบนโซเชียลมีเดียอยู่เสมอ เพราะก็ตั้งข้อสงสัยในตัววัคซีนอ๋อส่วนตัวไม่เชื่อไง
อ๋อ
นอกจากนี้ตำรวจก็ยังเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้น่าจะเกิดในอีกหลายๆพื้นที่และยังคงมีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่านี้
อืม
แต่จนปัจจุบันนะครับยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมหรือถูกตั้งข้อหาหรือไม่แล้วอย่างไรนะครับ
อืม อืม
เออก็แปลกดี
แต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยสังเกตว่าเขาจะไม่ได้เรียกว่าวัคซีนไฟเซอร์นะเขาจะเรียกว่า BioNTech เพราะ
อืม
BioNTech นี่เป็นบริษัทของเยอรมันใช่ไหมที่มาร่วมผลิตวัคซีนกับไฟเซอร์นะคะเขา BioNTech
อา ก็สมแล้วสมแล้ว
คือ คือเรื่องนี้นะคะมันเป็นเพราะว่าการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเขาต้องผสมน้ำเกลือใช่ไหมที่ฉันอ่านดูมันเหมือนเป็นสัดส่วนที่ต้องผสมน้ำเกลือไงพยาบาลท่านนี้ก็ไม่รู้ว่ามีแรงจูงใจอะไรนะแทนที่จะผสมน้ำเกลือตามหลักการฉีดไฟเซอร์ก็กลับฉีดแต่น้ำเกลือให้แต่ดิฉันก็แปลกใจว่าตำรวจเนี่ยไปเจอได้ยังไงอะ
อืม อืม
ไปรู้ข้อมูลได้ยังไงอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าเขาก็น่าฉีดไปตั้งแต่มีนาเมษาเขาคงจะมีการสอบสวนการทำงานของพยาบาลท่านนี้ด้วยนะคะแต่ก็
อืม ครับ
ให้เรียกกลับมาฉีดกันใหม่ละนะคะคุณวรพจน์บอกว่ากฎธรรมชาติดีที่สุดป้องกันก่อนน้ำอุ่นทานประจำรู้สึกเจ็บคอใช้ฟ้าทลายโจรแช่น้ำร้อนละลายอ๋อให้อม
อืม อืม
อ๋อใบสดผลลัพธ์โอเคก็ใช้ได้ค่ะถ้าเราจะใช้สำหรับถ้าเรารู้สึกเจ็บคอเป็นหวัดก็ฟ้าทลายโจรได้นะคะแต่ต้องบอกว่าฟ้าทลายโจรไม่ได้ป้องกันโควิดนะแต่ว่าใช้รักษาได้ในขั้นต้นด้วยนะคะคุณธนิมาบอกว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงนะทำได้ไงอันนี้เขาก็คงจะต้อง
อืม
มีการลงโทษกันแหละนะแต่ข่าวยังไม่ออกมาค่ะนะคะ คุณสามารถบอกว่าห้องแลบสกัดสารจากธรรมชาตินำมาวิจัยและเอาสารสกัดมาใช้ประโยชน์ต่อไปใช่ค่ะอย่างแอนโดกราฟรายใน ฟ้าทลายโจรก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ นี่เป็นความคิดเห็นของคุณผู้ชมของเรากับคุณหนุ่ยคะวันนี้นะคะเรื่องของโควิดนะคะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยพอเราอยู่กับ
อืม
การล็อกดาวน์อยู่กับชีวิตแบบเนี้ยเราก็เริ่มเคยชินกับการที่จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกนอกบ้านละเริ่มเคยชินกับการล้างมือละกลับถึงบ้านก่อนที่จะไปแตะหรือว่าเข้าไปหาคนสมาชิกในบ้านก็ต้องล้างมือถ้าทำไม่ดีก็อาจจะต้องถอดเสื้อผ้าออกนะล้างอาบน้ำให้สะอาดก่อนก็ดี
ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่
นะคะ
ใช่ผมว่าเราชินเพราะว่าผมยังจำได้ว่าอาชีพอย่างเราเนี่ยช่วงแรกมาให้ใส่หน้ากากจัดรายการเนี่ยเราพูดกันแทบไม่ได้เลยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดตอนนี้ไม่หลุดแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้ชินแล้วค่ะ
มนุษย์มีความสามารถพิเศษก็คือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ฝืนนิดหนึ่งนะอะไรก็ตามที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะน่ากลัวก่อนในช่วงแรกแต่ว่าพอเราเข้าใจมันเราจะอยู่กับมันได้